สวัสดีครับ วันนี้ทางแอดจะพาทุกท่านมาฟังประวัติเจ้าพ่อเพลงหวานที่มีผลงานเพลงดังมากมาย อาทิจูบไม่หวาน ถอนคำสาบาน รักนี้มีกรรม โรคประหลาด ลูกชาวบ้านเป็นต้น แน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสันติดวงสว่าง โดยสันติดวงสว่างมีชื่อจริงคือเจเรผู้เกิด เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2511 เป็นคนหมู่ที่ 6 ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร ขณะนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ สันติดวงสว่างเป็นบุตรของนายจำรูญผู้ทองและนางวรรณาศรีประเสริฐ พ่อแม่มีอาชีพทำนา เดิมทีคุณแม่เป็นช่างเสริมสวย และสันติดวงสว่างเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 5 คน สันติชอบร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเด็ก เขาเดินสายสมัครร้องเพลงตามงานต่างๆ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดใกล้เคียง และมักได้รับรางวัลชนะเลิศแทบทุกครั้งที่เข้าร่วมประกวด จนต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2529 แอดเทวดา เจ้าพ่อหนังกลางแปลงชื่อดังในสมัยนั้นได้เห็นแววและพรสวรรค์ของสันติ จึงได้ชวนสันติดวงสว่างไปอัดเสียงในเพลงแรกของเขาก็คือเพลง แม่จ๋าพ่ออยู่ไหน ตั้งแต่ตอนนั้น สันติดวงสว่างมีความมั่นใจในฝีมือการร้องเพลงมากขึ้น จึงได้ไปร้องเพลงในห้องอาหารที่แม่กลอง จนกระทั่งได้ไปสมัครประกวดร้องเพลงในรายการลูกทุ่ง10ทิศทางททบ 5 และได้เข้าฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับครูมนเมืองเหนือ โดยได้นำเพลงเก่ามา remaster เช่นเพลง จูบไม่หวาน ซึ่งเพลงนี้เองทำให้เขาโด่งดังและเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกในค่าย RS และเป็นนักร้องคนแรกในโครงการอัลบั้ม ท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐาน ในโครงการนี้สันติดวงสว่างทำไว้มากที่สุดถึง 24 อัลบั้มด้วยกัน และเป็นนักร้องที่เข้าห้องอัดร้องเพลงวันละ 20-30 เพลงต่อวันเลยทีเดียว และนอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลในบทเพลงดวงดาวชาวนาอีกด้วย จึงทำให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และกลายมาเป็นเจ้าพ่อเพลงหวานตั้งแต่นั้นต้นมาจนถึงปัจจุบัน บั้นปลายชีวิตสันติดวงสว่าง ได้ทำค่ายเพลงไว้ ค่ายหนึ่งตามที่ฝันนั้นก็คือค่ายรวงข้าวเรคคอร์ดก่อนเสียชีวิต สันติดวงสว่างได้บันทึกเพลงเอาไว้กับค่ายแสงระวีนั่นคือเพลง รักสาวม.2 เดือนจ๋า ไอ้หนุ่มนาดอน ลาสาวเข้าโบสถ์ อดีตรักงานงิ้วและคำสุดท้าย สันติดวงสว่าง ป่วยเป็นโรคเบาหวานและโรคไตอันเนื่องมาจากการขาดยาและไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ โดยก่อนหน้านั้น1 ปี สันติดวงสว่างเคยประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน อาการกำเริบหนักช่วงปลายเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2559 และเสียชีวิตอย่างสงบด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2559 รวมอายุได้ 48 ปี ศพได้สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลณวัดมูลจินดาราม จังหวัดปทุมธานีเป็นเวลา 5 วัน ก่อนจะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลณวัดท่าขรอจังหวัดพิจิตรบ้านเกิด และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2560 ณ วัดท่าครอ อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร สำหรับอัลบั้มในโครงการท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานที่ทำไว้กับค่าย RS Promotion Group มีดังนี้ ชุดที่ 1 จูบไม่หวาน ปีพุทธศักราช 2533 ชุดที่ 2 บุพเพสันนิวาส ปีพุทธศักราช 2533 ชุดที่ 3 คนสวยใจดำ พุทธศักราช 2534 ชุดที่ 4 ทหารใหม่ไปกอง พุทธศักราช 2534 ชุดที่ 5 คนอกหักพักบ้านนี้ ปีพุทธศักราช 2534 ชุดที่ 6 ข้าด้อยเพียงดิน ปีพุทธศักราช 2534 ชุดที่ 7 รู้ว่าเขาหลอก ปีพุทธศักราช 2534 ชุดที่ 8 จดหมายจากแม่ ปีพุทธศักราช 2535 ชุดที่ 9 ยินดีรับเดช ปีพุทธศักราช 2535 ชุดที่ 10 ถอนคำสาบาน พุทธศักราช 2535 ชุดที่ 11 น้ำกรดแช่เย็น พุทธศักราช 2535 ชุดที่ 12 หิ้วกระเป๋า ปีพุทธศักราช 2535 ชุดที่ 13 ร้องไห้กับเดือน ปีพุทธศักราช 2535 ชุดที่ 14 โทษคนอย่างเรา ปีพุทธศักราช 2535 ชุดที่ 15 กลับเชียงรายเถิดน้อง ปีพุทธศักราช 2535 ชุดที่ 16 มนรักดอนหอยหลอด ปีพุทธศักราช 2536 ชุดที่ 17 รักเก่าที่บ้านเกิด ปีพุทธศักราช 2536 ชุดที่ 18 ช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รัก กับค่าย RS Promotion ปีพุทธศักราช 2537 ชุดที่ 19 จดหมายเปื้อนน้ำตา ปีพุทธศักราช 2537 ชุดที่ 20 ความผิดหวังยังคอยฉันอยู่ ปีพุทธศักราช 2537 ชุดที่ 21 รักแล้วไม่ลืม ปีพุทธศักราช 2537 ชุดที่ 22 นกแก้วนกขุนทอง ปีพุทธศักราช 2538 ชุดที่ 23 รักนี้มีกรรม ปีพุทธศักราช 2538 และชุดที่ 24 ข่าวเศร้าจากเจ็ดสี ปีพุทธศักราช 2539 นอกจากนี้ยังมีอัลบั้มหลักนอกโครงการภายใต้สังกัด RS ชุดที่ 1 ครูดงเด็กดอย RS Promotion Group ปีพุทธศักราช 2531 ชุดที่ 2 จูบไม่หวาน RS Promotion Group ปีพุทธศักราช 2531 ชุดที่ 3 ห่วงแฟน RS Promotion Group ปีพุทธศักราช 2532 ชุดที่ 4 ผู้เสียสละ RS Promotion Group ปีพุทธศักราช 2532 ชุดที่ 5 ความรักเหมือนยาขม RS Promotion Group ปีพุทธศักราช 2532 ชุดที่ 6 หนุ่มโรงงาน RS Promotion Group ชุดที่ 6 หนุ่มโรงงาน RS Promotion Group ปีพุทธศักราช 2533 ชุดที่ 7 จริงหรือไม่จริง RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2538 ชุดที่ 8 รักนี้มีกรรม RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2538 ชุดที่ 9 พี่ช้ำวันนี้น้องช้ำวันหน้า RS Promotion 1992 ปี 2539 ชุดที่ 10 วอนหลวงพ่อช่วยที RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2539 ชุดที่ 11 คนขี้อาย RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2540 ชุดที่ 12 ให้ฉันตายก่อนที่รัก RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2540 ชุดที่ 13 มาลัยเปื้อนน้ำตา RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2540 ชุดที่ 14 จดหมายจากน้องตู่ RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2541 ชุดที่ 15 แม่หงทอง RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2541 ชุดที่ 16 สอนน้อง RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2541 ชุดที่ 17 ฝากใจใส่กระทง RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2542 ชุดที่ 18 โรตีแผ่นใหม่ RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2543 ชุดที่ 19 ลูกชาวบ้าน RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2543 ชุดที่ 20 ไม่นานเกินรอ RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2544 ชุดที่ 21 หนุ่มน้อยคาเฟ่ RS Promotion 1992 ปีพุทธศักราช 2545 ชุดที่ 22 แผลเป็นที่ใจอาสยาม 2545 ชุดที่ 23 เพนจาลากรอาสยาม ปีพุทธศักราช 2546 ชุดที่ 24 ดวงดาวชาวนา อาสยาม 2547 ชุดที่ 25 น้ำตาลหวานอาสยาม พุทธศักราช 2548 ชุดที่ 26 คืนพี่คอยอาสยาม พุทธศักราช 2549 ชุดที่ 27 หัวใจเรียกหาอาสยาม พุทธศักราช 2550 และชุดพิเศษ ทศวรรษเจ้าพ่อเพลงหวาน นางลอยนางลืมอาสยาม ปีพุทธศักราช 2553 ชุดพิเศษ 2 ทศวรรษเจ้าพ่อเพลงหวาน 2 หวานไม่เป็นอาสยาม ปีพุทธศักราช 2553 และยังมีผลงานจากสังกัดอื่นๆ เช่น 1. ที่สุดแห่งรักค่าย ND พุทธศักราช 2556 2. ลูกทุ่งเพลงเอกค่ายโรสมีเดีย ปีพุทธศักราช 2557 ด้านการแสดงภาพยนตร์มีเพลงรักสวรรค์บ้านนา ปีพุทธศักราช 2537 หนุ่มนาข้าวสาวลำน้ำมูล ปีพุทธศักราช 2538 โดยรับบทโดม ด้านการแสดงละครโทรทัศน์ได้รับบทเด่นคู่กับรุ่งรัตน์ดวงขวัญในละครดังที่ถือเป็น1ใน10ละครเรตติ้งดีที่สุดของวงการโทรทัศน์ในละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ปีพุทธศักราช 2538 โดยออกอากาศทางช่องเจ็ดสี สำหรับรางวัลที่สันติดวงสว่างได้รับมีดังนี้ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 4 สาขานักร้องชายยอดเยี่ยมจากอัลบั้มคืนพี่คอย คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 5 สาขานักร้องชายยอดเยี่ยมจากเพลงยอมยกธง คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 8 สาขานักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยม เพชรในเพลงสาขาประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งจากเพลงดวงดาวชาวนา คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 10 สาขานักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมเรียบเรียงเสียงประสานยอดเยี่ยมจากเพลงช้ำเพียงใดใจยังรัก เพชรในเพลง สาขาผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายจากเพลงหวานไม่เป็น และนี่คือประวัติคร่าวๆของราชาลูกทุ่งเพลงหวานสันติดวงสว่างนะครับ ซึ่งตอนนี้สันติดวงสว่างได้จากแฟนเพลงไปแล้ว คงเหลือไว้แค่ผลงานเพลงให้ชาวลูกทุ่งได้ฟังกัน และถือเป็นบทเพลงลูกทุ่งที่มีความไพเราะ และยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดไป